ความดีอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เราคนไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เราเกิดมาเป็นลูกราชาผู้ยิ่งใหญ่ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม ความดีคือสัจธรรมที่พ่อน้อมนำคำสอนให้มาความดีความจริงจะอยู่คำฟ้า จะไม่มีสิ่งใด มาทำลาย ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนพ่อหวงแหนลูกทุกคน ประสบนิกรชาวไทยภูมิใจล้นพ้นลูกทุกคน ล้วนแล้วแต่โชคดี จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้ เราอยู่ได้ด้วยพระบารมีเกิดเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ลูกจะเดินตามคำสอนที่พ่อสอนสั่ง ลูกจะทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทน รวมพลังความดีคนไทย ให้กันและกัน เพราะเรา รักกันด้วยความดี
คนดีเป็นจิตอาสาเป็นชลบด้วยผ่านการประชาคมด้วยถ้าเราไม่เป็นคนดีไม่มีจิตอันเป็นจิตอาสาก็ชาวบ้านเขาก็ไม่ให้แล้วก็ที่สำคัญ ทำเพื่อถวายในหลวงของเรานะครับในโอกาสครบรอบ6รอบนะครับวันที่28 กรกฎาคม 2567
ดิฉันนางสาวมณีวรรณปริมาณอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยขอขอบคุณโครงการซ่อม-สร้างบ้านผู้ยากไร้เทิดไท้องค์ราชันมากๆค่ะ และขอขอบคุณท่านนายอำเภอศรีสัชนาลัยท่านนายกเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัยกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสาที่ช่วยเหลือค่ะขอบคุณค่ะ
บ้าน ผู้ยากไร้ในครั้งนี้นะครับเพื่อถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน มาณโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เป็นคนไทยล้วนแล้ว
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านในวันนี้นะครับ ก็คือนางสาวคันทองแล้วก็ลูกนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกภาคส่วนนะครับ ทั้ง 7 ภาคีเครือข่ายขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ เดชะพระบารมีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระแม่ย่าพระยาลิไทย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอศรีสัชนาลัย ของจังหวัดสุโขทัย ได้โปรดดลประทานประทานพร ให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เกิดเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน